ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบให้ธนาคารธอส.เนี่ยปรับวงเงินกู้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่2นะครับซึ่งยอดเงินกู้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ อื ม ครับ
จาก1,200,000 บาทตอนนี้เป็น1,500,000 บาทครับ
อืมครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นทางเลือกให้กับประชาชนเนี่ย ในการจัดหาที่อยู่เผื่อแบบอาจจะแต่งงานกันแต่งงานแล้วเอ้ยอยากจะเป็นมีสร้างครอบครัวอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเป็นบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยตรงเนี้ยทางรัฐบาลก็เลยโอเคช่วยอนุมัติงบเพิ่มนะเพื่อที่จะได้เพิ่มเงินให้คนเนี่ยสามารถที่จะไปหาที่อยู่เป็นของตนเองได้ซึ่งทีเนี้ย
อา อา ครับ อา อา ครับ อืมๆครับ
หลังจากที่ครม.อนุมัติมาในส่วนนี้แล้วนะครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.เนี่ยก็ได้จัดทำแนวทางเพื่อช่วยให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นซึ่งเขาก็กำหนดมาเป็นข้อๆเลยข้อแรกก็คือสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยที่เขาให้กันเนี่ย
ครับ
ก็คือจะคงที่4ปีแรกนะครับที่จำนวน 1.99% ต่อปีแล้วก็ข้อที่2ก็คือสามารถที่จะผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ย40ปี
อืม
ไกลพอสมควรห่างพอสมควรนะครับตรงนี้
อืมๆ ครับ
และส่วนที่3ก็คือเงินงวดคงที่
อา
อยู่ที่84งวดแรก7ปีแรกเนี่ยเงินงวดจะคงที่นะครับก็คือสมมติว่า
อืม
เสียเดือนละ 8,000 ก็คือจะ
อา
8,000 ก็คือเพื่อที่จะว่าเผื่อเราแบบได้ปรับตัวได้วางแผนในการใช้เงินบ้างได้วางแผนในการหารายได้เพิ่มอะไรต่างๆบ้างตรงนี้ก็คือรัฐบาลก็ได้ช่วยมานะครับแล้วทีนี้
เออ ครับ
ในส่วนของการให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจะเป็นบ้านมือสองหรือว่าจะเป็นบ้านมือสองของธอส.เอง
ครับ
เพื่อปลูกสร้างหรือว่าซื้อที่ดินที่จะพร้อมปลูกสร้างแล้วก็ซื้ออุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยเนี่ยพร้อมกับการขอกู้บ้านซื้อคอนโดมิเนียมด้วยก็คือตรงนี้เหมือนกับว่าเปิดทางให้มีตัวเลือกได้เพิ่มขึ้นว่าอาจจะกู้ไปซื้อเอง
อืม อืม
กู้ไปทำบ้านหรือว่ากู้ไปซื้อบ้านมือสองก็ได้ซื้อไปซื้อคอนโดก็ได้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบซื้อบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรอย่างเดียว
อืม อืม อา
นะครับตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขายังจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ผู้กู้เนี่ย2ประเภทนั่นก็คือค่าประเมินหน้าหลักประกันแล้วก็ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองด้วยในตรงนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ผลการดำเนินงานโครงการที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมพุทธศักราช 2565 เนี่ยทางธอส.เนี่ยอนุมัติสินเชื่อไปแล้วรวมทั้งหมดเนี่ย 12,007 ราย
ครับ
วงเงินรวมนี่ 10,000 ล้านกว่าจากกรอบวงเงินโครงการทั้งสิ้น 20,000 ล้านบาทครับทีนี้วงเงินคงเหลือทั้งหมดเนี่ยจะเหลืออีกประมาณ 9,700 กว่าล้านบาทเนี่ย
อา 9,700 อาครับ
ก็คือธอส.เนี่ยจะดำเนินงานปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่สนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับในตรงนี้
อืม
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก